To its lotus Thai foundation, symbol of purity, cut in graceful petal form. In front, the garland of crafted soul, crafted purpose. Every curve, every symbol, every spark of light is a journey from Ubon Ratchathani, and it starts by now.
และขบวนชุดการแสดงที่กำลังเคลื่อนเข้ามาในขณะนี้นะครับ เป็นชื่อชุดการแสดง ฮุ่งเฮืองเมืองวาริน เทียนแห่งบุญ Proudly Present by อุบลโดยโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบอำเภอวารินชำราบ
ไม่เป็นไรพี่
จังหวัดอุบลราชธานี เป็น จัด
Ladies and gentlemen, Hung Huang Muang Warin, the performance from young student from Warin Chamrab. This is not a musical composition, it's a cultural manifesto, a lyrical journey through the legacy of Warin Chamrab, the city born from abundance and shaped by faith.
ไม่ต้องอุ้มหรอกเมื่อยคนคือเมื่อย มาแล้ว
โทษนะครับวันนี้เขาจะเอาเหรียญที่ได้รางวัลเข้าใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ใครที่ได้รางวัลเข้าก็จะเข้ามาโชว์
ตอนเย็นก็จะใส่ป้ายมั้ง
ป้ายใช่ไหมแต่นี้ยังไม่ตัดสิน
เขาตัดสินไปแล้ว เขาเอาแต่ตัวที่เข้ามาได้ แต่มันยังไม่ใส่ป้ายมั้งเท่าที่ดู
ครับแต่ว่าอันนั้นคือโชว์
อันนั้นปิดแชมป์ปีที่แล้ว
อันนั้น แชมป์ปีที่แล้ว
งานวิจิตรอลังการราชธานีศรีสิน124 ปี งานประเพณีแห่งเทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี 2518 ขอจงเมืองทรงเกียรติท่านนักท่องเที่ยวทั้งชาวจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่รับชมณมณฑลพิธีแห่งนี้ และรับชมผ่านการถ่ายทอดสดทุกช่องทาง มาร่วมชมขบวนนางรำอันสวยสดงดงามอันอ่อนช้อยยิ่งใหญ่อลังการ ของลูกหลานจากโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ และพี่น้องชาวอำเภอวารินชำราบ ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงกอบสมุทรศรีดา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบณห้วงเวลาอันเหมาะสมต่อจากนี้ไป ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอกำลังใจและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ การแสดงชุดหุ่งเฮืองเมืองวารินเทียนแห่งบุญ Proudly Presented by อุบล เชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ เชิญครับ
ยกยวบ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  ยกยวบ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  โอ้ โอ้ ระเรื่องรุ่งเรืองเมืองวารินสำหรับกราบสการหลวงปู่ชาขอพรเทวะพระเจ้าใหญ่อินสารวัดป่านานาชาติที่คุ้มครองเมือง ให้ปราดเรื่องเรื่องลือดังไกลเมืองวารินเฮาใหญ่นอดังไกลนอสู้แนวโบราณอีสานใต้โคตะบูนเมืองเก่าบ่แม่นแค่เรื่องเล่าสิขอเว้าให้ฟังก่อนพี่น้องเอ๋ย ขอกราบลงนมัสการหลวงปู่ชา พระโพธิญาเถระเลืองลือ ย้อนสมัยไปไกลก็คือ ชื่อเก่าเมืองวารินชื่อปานดังคำเอื้อก่อนจอ ในปีพศ2456จึงก็เกิดองค์ตั้งชื่อเมืองวาริน ทุ่งนาทางของคนท้องถิ่น มีดินและน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มาเมืองวารินไปไหว้พระขอพร โบราณอนุสรณ์บ้านโนนนาแก่บ้านคูนเมือง ก็หินศิลาสีทองรองเรืองโบราณสถานมากมายยิ่งดี เป็นแหล่งศึกษาสถาบันยิ่งใหญ่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นแหล่งความรู้ของคนทุกที่ แห่งความภูมิใจของไทยบ้าน เฮา โอฮาโอโอฮาโอฮาโอ คืนชีวิตคืนชีวาสร้างคุณค่าของเมืองวาริน ไปสายให้กับพื้นถิ่น ทุ่งรวงทองเก็บดอกสะแบงเบ่งบาน แม่น้ำมูลยังคอยเจ้ากลับคืนห้องมาซอยกันเก็บดอกจานไปห้วยก็ยังสิพาไปเบิ่งบั้งไฟล้านบ้านดอกกินแพงทั้งแซ่บที่เคยผ่านไปสุดปลายสายสถานีรถไฟเมืองวา ริน แกะสลักเทียนทองดังสู่ห้องไปไสก็ยังได้ยิน พื้นแผ่นดินทองของเมืองวารินช่วยกันพลิกฟื้นพื้นดินให้เมืองวารินโกอินเตอร์ คืนชีวิตคืนชีวาสร้างคุณค่าของเมืองวาริน ไป สายให้กับพื้นถิ่น ทุ่งรวงทองเก็บดอกสะแบงเบ่งบานแม่น้ำมูลยังคอยเจ้ากลับเมืองเฮามาซอยกันเก็บดอกจานไปห้วยพายุสิพาไปเบิ่งบั้งไฟล้านบ้านดอกที่แพงน้ำแซ่บที่เคยผ่านไปสุดปลายสายสถานีรถไฟเมืองวา ริน แกะสลักเทียนทองดังสู่ห้องไปไสก็ยังได้ยิน พื้นแผ่นดินทองของเมืองวารินช่วยกันพลิกฟื้นพื้นดินให้เมืองวารินโกอินเตอร์
ขอเสียงปรบมือสดๆเลยครับพี่น้อง
ทองจริง ทองจริง ทองที่ใส่ทองจริง
จบไป
ไม่จริงหรอก
อ๋อทองจริงทองหลายบาท4-5 หมื่น ตกใจใส่ทุกคน